เฮ้ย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  มันทำอะไรวะ นี่ไงรู้แล้วต้องยิงอะไรถอยมา อ๋อแล้วเราไปกิ้งตามมันด้วยอีกนะฮะ วิ่งสิลูกวิ่งฮีโร่ไปจัดการมัน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ CatCASTer ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ น้ำได้พาเพื่อนๆกลับมาพบกันในเกม typoman อีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งครั้งนี้น่าจะเป็น part ที่ 4 แล้วใช่ไหม ไม่รวมครั้งที่เป็น demo เนาะ แล้ววันนี้นั้นก็จะพาเพื่อนๆมาเริ่มผจญภัยกันไปในบทที่ 2 นะคะ เห็นไหมเอ่ย chapter 2 ไปหนุ่มน้อยฮีโร่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รอบที่แล้วคือเราเริ่มขึ้นมาคือเราขึ้นลิฟต์นี้มา แต่ทางนั้นเหมือนจะมีทางไปด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวนะคะ ลอง โอ้ยล่วง ล่วงลิฟต์ล่วงลิฟต์ล่วงลิฟต์อ้าวล่วงลงมาแล้ว ขึ้นไปใหม่ค่ะ ไอ้ลิฟต์นี่ก็ไม่มีการกดชั้นอะไรทั้งนั้น ฮึบฮึบฮึบ เดี๋ยวนะ วิ่งออกไปกระโดดได้ไหม กระโดด กระโดด อ้าว ตาย อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย หรือมันอาจจะกระโดดไม่ถึงใช่ไหมคะ อาจจะต้องวิ่งออกไปก่อน แล้วก็กระโดดขึ้นข้างบนหรือเปล่า ฮึบ ฮึบ นี่นะ จะต้องมายืนรออยู่ตรงนี้ ขึ้นไปเลย ไป ฮึบ นั่นไง เจอแล้วค่ะ วลีทองของเรา รอบนี้จะเป็นยังไงต่อนะ เขาบอกว่า they stab into their hearts leaving them poison พวกเขาได้แทงเข้าไปในหัวใจของพวกเขา แล้วก็ปล่อยให้พวกมันวางยาพิษเหรอ Silence in horror and fear แล้วก็ตกอยู่ในห้วงแห่งความสยองขวัญและความหวาดกลัว อ่านไปแล้วนี่มันเหมือนกับเป็นเรื่องราวไงไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะไปลุยผจญภัยกันเลย หลังจากเปิดตัวด้วยคำวลีทองแบบนี้แล้ว ปึ๊บ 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 หวังว่ารอบนี้จะไม่ยากเกินไปนะ เพราะรอบที่แล้วนี่มึนตึบมาก robust ใช่ไหม แปลว่าความแข็งแรง เฮ้ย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  โอ้โห มีการ โอ้โห ฉีกค่ะ แล้วกลายเป็นคำว่า rush นะคะ สนิมขึ้นแน่พังจ้า อ่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วค่ะ ขึ้นบันไดไปเลย บันไดนี่มันมีเยอะเหลือเกินนะในเกมนี้ กองกำลังตัวอักษร ข้างหน้านี่อะไร Immortal อมตะ เฮ้ยไงเอ่ย เราต้องกระโดดไปตรงคำว่า Immortal เหรอ ไม่น่าถึงนะ ล่วงมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือเราล่วงลงมาบนนี้นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่เหมือนกับชานชาลาใช่ไหม ที่มันปกติมันต้องเลื่อนขึ้นไปข้างบนได้ แต่ว่ามันไม่เลื่อน เดี๋ยวนะคะ เรามีคำ เหมือนกับเราจะต้อง ผสมตัวอักษรตรงนี้ แป๊บนึงนะ ขอดูก่อนนะ แล้วก็มีไอแท่นนะที่เขียนคำว่า join เหมือนกับมันโดนเชื่อมล็อกติดกันอยู่ เราก็น่าจะต้องทำการแยกมัน แล้วก็ไปคันโยกให้อยู่ทางขวามือนะคะ อ่ะ โอเค มาดูกันนะคะว่ามีตัวอักษรอะไรบ้าง มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวนะคะ คือเราต้องหยุดไอตัวที่มันกำลังสับอยู่ใช่ไหมแหมสับง่ายๆนี่น้ำถนัดมากค่ะ บอกเลย stop โอเค เราต้องไปหยุดตัวสับนั้นก่อน เพราะว่าเรายังนึกไม่ออกว่าน้ำจะทำยังไงให้มันแยกออกจากกัน มีศัพท์อะไรที่แปลว่าแยกบ้างเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เธอออกไปอีกหน่อย ดึงมา ปึ๊บ สอง สาม โอ๊ย เดี๋ยว เอาใหม่ สอง ยืด โอ้โห ใครจะเดินผ่านได้เนี่ย สอง สาม ขึ้น ไม่พอ เฮ้ยเสียเวลาตรงนี้มากนะ ขึ้น อะไรวะ เดี๋ยว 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 โอเคค่ะ <laughs> โอเค หลังจากที่เราเงียบสักพักนะคะ เราก็ได้หาทางผสม ทำให้มันหยุดได้ นี่คือยากกว่าการผสมตัวอักษรอีกนะเนี่ย ฉันบ้าไปแล้ว อย่าเพิ่งด่ากันตอนนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ถัดไปใช่ไหม เราจะหาตรงคำว่า join ได้ก็น่าจะต้อง ทำยังไง on เหรอ เปิด ไม่มีอ่ะ up ไม่มี เดี๋ยวนะคะ แยกเหรอ เดี๋ยวนะคำว่าแยกอะภาษาอังกฤษมันคืออะไรอะ ถ้าเป็นภาษาไทยนี่ได้ไปแล้วไง แต่ประเด็นคือมันเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวขอนึกก่อน split ได้ไหม นี่ไง เพราะเหมือนจะมีตัว L ตัว T เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองดูนะคะ S E P L I split แยกใช่ปะ ได้ไหมเอ่ย ขอลองดูก่อนนะคะ ปรากฏว่าน้ำสะกดผิดจ้า เอ้ย ไม่ผิด นี่ไง มีออร่า เย้ เฮ้ย มันสุดยอดมาก โอ้โห โอเคค่ะ มันแยกแล้วนะคะ ตอนนี้นะก็ต้องวิ่งไปดึงคันโยกใช่ไหม ฮึบ เดี๋ยวนะ คันโยกทำให้เลเซอร์หายไปเหรอ แล้วยังไงอะ ก็ต้องยกมันขึ้นไป ทำยังไงดี ยกขึ้น up นอกจากคำว่า up มีอะไรที่แปลว่ายกขึ้นได้อีกเนี่ย ขึ้น ลอย ลอยมีไหม fly <laughs> ไม่ใช่แล้ว F L Y ไม่มี คำว่าขึ้น ขึ้น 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 raise up ใช่ปะ เดี๋ยวนะ เพราะว่ามี A I S นี่ไง มี R ด้วยเนี่ย เดี๋ยว ขอลองก่อนนะคะ R A สะกดยังไงอะ I S E ป่ะ สมควรที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มโดยด่วน เดี๋ยวไปดันคำนี้ออกไปก่อน อ้าว คันโยกน้ำหายไปแล้ว ไม่ อย่าเพิ่งขึ้นไป ตาย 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 โอ้ย หายหมดเลยอะ ไม่ใช่ละ ต้องมาเริ่มกันใหม่นะคะ เฮ้ย แต่มันยังแยกอยู่ค่ะ งั้นทีนี้เอาแค่คำว่า stop ใช่ไหม มา บอกเลยค่ะว่าเกมนี้ที่นานไม่ใช่อะไรเลยค่ะ มัวแต่ไข puzzle <laughs> ไม่ได้นานเพราะว่าแบบ ยากหรือว่าอะไรเลยนะ คือไขไม่ออก ไขปริศนางง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เดี๋ยวรอบนี้นะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญกว่าเดิมค่ะ ตึกยก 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 โอเค เฮ้ย ฉันทำอะไรของฉันวะ มาดึงคันโยกก็ต้องรีบไปผสมคำว่า เลส ไปเร็วลูก ฮีโร่ วิ่ง ปึ๊บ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 ฮีโร่ไปเร็วฮีโร่โอเค ปรากฏยังไงนะ R A I S E โอเค เร็วสีเขียวจะหมดแล้ว เราต้อง ให้มันลอยขึ้นใช่ไหมคะนี่ไง แล้วก็ไปตรงสะพานนี้เอ้ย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 กระโดดขึ้นดิลูกขึ้นโอเคค่ะ โอ้ แค่การที่จะข้ามฟากนี่มันวุ่นวายขนาดนี้เลยนะเนี่ย จาก Immortal นะคะตอนนี้เหลือแค่คำว่า Mortal เรากลายเป็นมนุษย์แล้ว ความอมตะได้จากเราไปแล้วนะคะอ่ะไปกันต่อ โอเคตรงนี้ต้องกระโดดลงไปใช่ไหม คำว่า more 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 than more มากกว่า อันนี้คำว่า vote แล้วยังไง แล้วก็มี คันโยกเดี๋ยวนะคือนะว่าต้องใช้คันโยกแหละ แต่มันจะเป็นคำว่าอะไรล่ะที่จะเป็นตัวเอาไป control คันโยกได้ more vote more vote เดี๋ยวนะข้างล่างนี้ก็แปลว่าเราต้องเปิดตัวคันโยกนั้นก่อนน่ะ เดี๋ยวขอดูคำก่อนนะคะ ที่ เอามันไปติดกันก่อนไปนึกไม่ออกเอา enter ดู revote เหรอ remove ได้ปะ remove เอาตัว e มา remove แล้วจะ remove อะไร remove ไอตัวคันโยกเมื่อกี้เหรอไอตัวที่มันปิดคันโยกใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะคะ remove แล้วค่ะ remove คืออะไรวะ remove คือดึงมันขึ้นมา อ๋อนี่คือ remove เหรอเดี๋ยวนะ แล้วเราจะไปเปิดคันโยกไม่ได้เหรอเนี่ยเอา remove ไอ้นี่ออกไปได้ไหมตะแกรงเนี่ย เดี๋ยวนะคะเรา remove แล้ว rem มันมีคำว่า rem ด้วยเหรอไม่น่าใช่เดี๋ยวเราจะแทรกลงไปตรงนี้ค่ะ แล้วเราให้เหลือคำว่า remove แล้วใช่ปะอันนั้นเหมือนเป็นรถใช่ปะคะข้างล่างลองเป็นคำว่า move ดู นั่นไงรถเคลื่อนมาแล้วค่ะ เย้ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อลูก อ๋อรถเข้าไปแล้วมันก็ปลดล็อกตรงนี้ให้เลยนี่ดึงคันโยกซะ อ๋อมีตัว O อ้าว ไอ้นี่ไม่เปิดเหรอ อ๋อเปิดแล้วค่ะ รถคันนั้นสะกดว่า SHOOT ใช่ไหมชูดยิง ให้ไปยิงใครล่ะลูก แล้วเราจะไปยิงใครเนี่ยเดี๋ยวนะคะ โอ๊ยโอ๊ย อ๋อวิ่งผ่านกระสุนก็คือยิงเลยอ๋ออันนี้ขึ้น โอเคเอากระสุนหมดพอดี อ๋ออันนี้ขึ้นอันนี้ลง โอเคค่ะเข้าใจละ เราขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ขึ้นได้ถึงไหน ขึ้นหมดแล้วจะโดนทำลายไหมไหนลองสิขึ้นไปให้สุดเลย เฮ้ยขึ้นได้สุดจริงๆด้วยอะ อ๋อเดี๋ยวนะตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองซิมันยิงไปโดนอะไรน่ะ ลงมาอีกนิดนึง ฮึบ ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวนะเราลองยิงไปเรื่อยๆนะคะ ยิงซิโดนไหมอึ๊บโดนอะไรวะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะคะ ไม่มีอะไรให้โดนเลยอะมีไอเนี่ยอะไรเนี่ย propaganda เดี๋ยวคำนี้นะคะสรุปแล้วนะไปหามาให้มันแปลว่าคำโฆษณาชวนเชื่อ อ๋อแล้วก็ มาคู่กับคำว่า lie โกหกเป็นตัวปีศาจมาอีกแล้วอะโหนี่เราเจอปีศาจหลายอย่างมากเลยนะปีศาจแห่งความกลัวปีศาจแห่งความเกลียดชังและปีศาจแห่งคำโกหก ตายแล้วทำไมมันน่ารักอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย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  มันทำอะไรวะ นี่ไงรู้แล้วต้องยิงอะไรถอยมา อ๋อแล้วเราไปกิ้งตามมันด้วยอีกนะฮะ วิ่งสิลูกวิ่งฮีโร่ไปจัดการมัน ยังลูกโอ้โหฮีโร่ ฮีโร่ลูกโดนยิงทิ้งเองเนี่ยนะ อ๋อเราห้ามโดนตัวโอยิงนะคะ เราต้องให้ยิงมัน only ค่ะ ปึ๊บ ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยขึ้นอีกหน่อย อาจจะต้องยิงให้โดนหัวเจ้านั่นใช่ปะ ใช่ปะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะเดี๋ยวนะหรือเรายิงผิดจุดเนี่ย เอาไหม ปึ๊บอ๋อ เราต้องยิงไปเพื่อปิดไม่ให้มันเล่นดนตรีบ้าบอนี่ต่อไป ขึ้นอีกหน่อย โอเคค่ะอันนี้น่าจะได้นะ เหลืออันสุดท้ายแล้ว โอเคยิงไป ฮึบโอเคชนะไหม พังไปสิเป็นไงล่ะเจ้าคำหลอกลวง เราไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลยนะ ไปกันต่อนะคะโอ้โหเฮ้ยมีกระทั่งสู้กับปีศาจด้วยเกมนี้ ข้างบนเขียนว่า fallen แปลว่าการตกลงมาหรือเปล่า แล้วมันจะเดินไปไหนแล้วนะฮะ ไป อันนี้คันโยกนะคะมีคำว่า open ก็คือเปิดลองโยกดูนะ อ๋อมันก็จะเอาคำนี้มาติดกันอ้าว อ้าว close อ๋อมันโกหกมันจะเป็นตัวที่ใช้เปลี่ยนคำใช่ไหมเอ่ย ก็คือพอมันไปโดนคำที่แปลว่าอะไรคำนั้นก็จะกลายเป็นคำตรงข้ามใช่ไหมคะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะน้ำถามจะมีใครตอบน้ำไหมเนี่ยน้ำต้องบอกว่ามันเป็นแบบนั้น อ่ะไปกันต่อนะคะ เจออีกแล้ว ไอ้เจ้าตัวลวงโลก นี่แน่ yes yes ก็กลายเป็น no no เพื่ออะไรอะ no no น่าจะไม่ใช่ no ค่ะน่าจะเป็น on มากกว่า แหมทำง่ายๆเนี่ยถนัดนักละบอกเลย กระโดดลงไปตรงนั้นใช่ไหมคะอ่ะไปลองดูนะ ปึ๊บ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 โอเคค่ะเดี๋ยวตรงนี้ลิฟต์มันเหยียบเราได้ขอลงมาก่อน เนื่องจากเรามีประสบการณ์การโดนลิฟต์เหยียบไปแล้วนะคะ โอเคเย้ขึ้นลิฟต์แล้ว เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนนะคะน่าจะมีวลีทองนั่นไงว่าแล้วเชียว มาเลย คำโฆษณานะคะถูกขับเคลื่อนด้วยการโกหกและการบิดเบือนความจริง มันเป็นการอยู่รอดของความงมงายนะคะแล้วก็พวกเขาเนี่ยจะโห่ร้องในยามที่หนังสือได้กลายเป็นอาหารของเปลวไฟ อันนี้น้ำปลาแบบสรุปไปให้เลยนะคะบอกเลยว่าน้ำมาเรียบเรียงให้ทีหลังนะเพราะมันค่อนข้างยาว ไปดูกันต่อค่ะ คือน้ำว่าไอ้เจ้าวลีเนี่ยไม่แน่นะว่าพอเราเอามาต่อกันเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องราวก็ได้นะคะ ตรงนี้มีอะไรอีกเนี่ยอ๋อฉันต้องกระโดดลงไปในที่ที่ฉันไม่รู้จักอีกแล้วสินะเอาแล้วลูเบิสเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสนิมใช่ไหมเราต้องระวังมันหักค่ะนั่นไงลัชไปเลย ฮู้ อันนี้อะไรคะ ปริศนาถัดไป ไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้าตัวโกหกแกจะไปไหนอ๋อมันจะต้องลงไปเปลี่ยนคำว่า on เป็น off แน่ๆเลยค่ะ ฮึบ เดี๋ยวนะ revote เป็น vote ได้ไหมแล้วมันจะมีความหมายอะไรไหมเนี่ยคำว่า vote <coughs> อ้าว ทำไมออกมาได้แค่คำว่า re ล่ะ er อ้าว โวเฉย อ้าวคำว่า on โดนทำลายไป เฮ้ย กลายว่าอ๋อไอ้พวกนั้นโดนโอเคค่ะพวกนั้นโดนทำลายไปนะคะ แกหันมาทางนี้สิฉันต้องการแกนะ เดินมาเดินไปทางนี้ ไอ้เจ้าคำโกหก เดินไปทางนั้น เดินไปเร็วเดินไปเร็วเราจะวิ่งวิ่งไปไปด้วยกันมาด้วยกัน แล้วสรุปแล้วมันจะทำให้คำว่า lost เป็นคำว่าอะไรคะ gain เพิ่มขึ้น loss คือสูญหายไป gain คือเพิ่มขึ้นใช่ไหม gain แล้วยังไงล่ะทีเนี้ย ลงไปนี่คือไม่แน่ๆ เดี๋ยวนะคะแล้วนะไปเอาตัวอักษรจากข้างบนมาใช้ได้ไหม มันน่าจะทำได้ใช่ไหม ไอ้คำข้างล่างนี้ดึงออกมาได้หรือยัง ดึงไม่ได้อ่ะสองคำนั้นใช้ไม่ได้อ่ะ อ่ะงั้นเอา re ไปใช้ก่อน ดึงมาลูกโอเค er again ไม่ใช่แล้ว มันน่าจะเป็นคำว่าอะไรมันมีไฟ เราจะต้องการวิ่งผ่านไฟ again นี่ไม่ใช่ใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวนะ ถ้ามีไฟใช่ไหมต้องมีทางเชื่อมมีน้ำเดี๋ยวมีน้ำ water ไม่ได้ อ๋อรู้แล้วฝนไง rain ใช่ไหมเดี๋ยวนะลองดูนะคะไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะ ไปเลย นั่นไง เย้ เฮ้ยแบบ เวลาไขปริศนาพวกนี้ได้คือรู้สึกฟินอะ <laughs> อ่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อ โอ้โห ชุ่มฉ่ำมากเลยอะฉันมีเวทมนต์นะคะ เวทมนต์ในการควบคุมคำให้สร้างผลได้ด้วยอะเจ๋งปะล่ะ อ่ะ ไปดูกันต่อค่ะ ฮึบ โอ้โห ทำไมตัวอักษรทั้งหลายมันถูกทิ้งขว้างเต็มไปหมดอย่างเงี้ย หรือมันจะหมายถึงคำพูดพล่อยๆนะ นี่น้ำเริ่มแบบลึกซึ้งอีกละคำพูดพล่อยๆที่คนสักแต่พูดแล้วก็ทิ้งขว้างมันไปเห็นไหม คือกลายเป็นแบบเหมือนแค่ขยะอะไรอย่างนั้นอะ แหมคมปะล่ะ <laughs> คือน้ำอะ คิดไปเองไง <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันเป็นยังไงนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ โหตรงนี้คือจะบอกว่ามันยากมาก ตอนสมัยที่น้ำเล่น demo นะ คือน้ำติดตรงนี้นานมาก แต่เนื่องจากเราเล่น demo มาแล้วนะคะ น้ำรู้ละ ฉันจะไม่โดนแกอีกเป็นครั้งที่สองคำว่า part นะคะ เดี๋ยวดูดีๆนะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ฮึบ อย่างฮึบ เออ เห็นไหม มันเป็นกับดัก พอมันปุ๊บปวดปุ๊บผวนกลับมา มันกลายเป็นคำว่า trap ค่ะ ซึ่ง ไอการที่เราทำให้กับดักแบบขยับบ่อยๆอ่ะ มันจะทำให้ตัว S เนี้ยเกิดการสั่นสะเทือนนี่ เห็นเปล่า แล้วมันก็จะร่วงลงมา ไป ซึ่งเราจะต้องเอาตัว S เนี่ยนะคะ ไปประกอบคำใหม่ ให้มันกลายเป็นคำอื่น ปึ๊บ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 นี่ รอบเดียวผ่าน สุดยอดปะล่ะ คือเคยเล่นมาแล้วตอน demo ไง <laughs> strap นะคะ แปลว่าสายเชือกหนังนะ คือมันจะมารัดกับดักเอาไว้ คือเป็นจุดที่นับว่าเท่มากๆอ่ะ คนคิดนี่คิดได้อ่ะ จริงๆ ถัดไปค่ะ นี่เป็นคำว่าอะไรเอ่ย ILE เดี๋ยวนะ ILE ก็ lie ไงใช่ปะอาจจะเรียนแปลว่าคำโกหกได้ แล้วอาจจะกลายเป็นไอตัวนั้น สวัสดี น้ำรู้สึกว่าเป็นปีศาจที่ ไม่น่ากลัวนะ มันดูแบบ แต่มันก็สร้างประโยชน์กับเราได้ เฮ้ย แต่คำโกหกก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะต้องการจะบอกเราว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องร้ายเสมอไปหรอ นั่นไงคะ ตรงนั้นเหมือนจะมีตัว R วิ่งไปทางนั้นลูก วิ่งไปลูก ไปเลย ไปเลย วิ่งขึ้นไปเลย อย่างนั้นก็วิ่งเข้ากองไฟไปสิ เฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้วมันคืออยู่เบื้องหลัง Evil ตายแล้ว Good อ๋อ อ๋อ โอ้โห เออว่ะ มันก็คิดได้เนาะ รวมเป็น Evil แล้วกลายเป็น Good เฉยเลย แล้วประตูนี้โดนปิดอยู่นะคะ นะคิดว่าเราต้องหาทางเพื่อที่จะเปิดมันหรือเปล่า ลองเลื่อนไปใกล้ๆสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น งั้นเดี๋ยวนะว่าเราลองเลื่อนคำว่ากูลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า มันน่าจะป้องกันภัยพิบัติให้เราได้นะคะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เร็วไปแล้ว โก กลายเป็นคำว่าโกจ้ะ อ่ะ โอเค อ๋อ นั่นไง มีเข็มฉีดยาอยู่ตรงนู้นค่ะ เธอไปนิดนึง เธอไปนิดนึง อย่าล่วงนะลูก ฮึบ โอ้โห แล้วเราจะไปต่อยังไงล่ะเนี่ย ลองดูค่ะ ตายเป็นตาย เอื้อ ข้างหน้าต้องมีความดี ฉันเชื่อว่าเราจะต้องมีความดี ไม่ใช่แล้ว น้ำรู้แล้วค่ะ สรุปแล้วเราต้องเขียนไอ้เจ้าคำว่ากู๊ดน่ะมาด้วย แล้วว่าเราจะต้องทำการ โอ้โอ้โอ้ C อ๋อ โอ้ อ๋อ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันข้ามไปได้เหรอ อ๋อ มันข้ามไปได้โธ่เราก็กระโดดไปเถอะ แล้วถ้าเราล่วงไปในนี้เราจะตายไหมอะ อ๋อ ไม่ตาย โถ โอเคค่ะ น้ำเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเขียนคำว่ากูดนะคะ ไปจนสุดทางเลยเพื่อไปเก็บวลีทอง มา ฮึบ Where they start burning books eventually they end up burning men ก็คือที่ไหนก็ตามนะคะ ที่ได้มีการเริ่มเผาหนังสือนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจุดจบมันก็จะจบลงด้วยการเผามนุษย์ โอ้โห คือชอบจังประโยคนี้ เอาล่ะค่ะ ทีนี้น้องก็จะเขียนคำว่ากู๊ดกลับไป ว่าแต่แล้วเราจะไปเปิดประตูนั้นได้ยังไงล่ะเนี่ย นี่คือเราแค่ลงมาเอาหนังสือเหรอ งั้นน้ำต้องคิดแล้วแหละว่าไอ้เจ้าคำว่ากู๊ดกับตัว R มันจะกลายเป็นคำว่าอะไรที่ทำให้ประตูเปิดขึ้นได้บ้างนะคะ ขึ้น เข็นไม่ขึ้นน่ะ มันหนักอะ หรือว่าจริงๆเราไม่ต้องใช้ทุกคำ ลองดูเข็นใหม่ค่ะ โลภ เราต้องเอาไปให้หมด เข็นไปด้วยความยากลำบากอะ เห็นความดีขึ้นภูเขานะคะ คือสรุปแล้วพอเราเข็นขึ้นไปถึงเราอาจจะพบว่ามันไม่ต้องใช้งานเลย ไม่ นี่ฉันทำอะไรเนี่ย ไปแล้วลูก อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว สู้เขา ฮีโร่ นายต้องเข็นได้ อ้าว อ้าว ตัวจีล่วงไปแล้วค่ะ งั้นก็ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะที่ตัวจีช่วยล่วงลงไปนะคะ มันเป็นคำว่าประตูใช่ไหมคะเนี่ย คือแม่งแบบถ้าไม่ล่วงน้ำก็จะไม่รู้ใช่ปะ ถามจริง D O O R ดอประตู ปึ้ม เปิดไหม เย้ ขอบคุณตัวจีนะคะที่ช่วยจากไป ไปกันต่อเลยค่ะ ถ้ามันดูอีกนานเนี่ยนะ อาจจะตัดจบก่อนดีไหมเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็20กว่านาทีละ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ Leap of Faith อ่ะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับ part นี้นะน้ำขอตัดจบตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า 20 กว่านาทีแล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะยิ่งยาว แล้วก็เดี๋ยว part หน้ารับรองว่าเดี๋ยวจะรีบลงให้เร็วๆนี้เลยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ติดตามดูกันมาถึงจุดนี้นะ ถ้าน้ำมีข้อผิดพลาดในการแปลศัพท์คำไหนอะไรยังไง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะน้ำจะได้เอาไปพัฒนาตัวเองด้วย เพราะว่าภาษาอังกฤษน้ำก็ยังแบบว่าค่อนข้างอ่อนแอ เอาเป็นว่าถ้าชอบถ้าใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ part หน้า Leap of Faith รอคุณอยู่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ